ดูครับโอ้โห หล่อเท่ทั้งสองหล่อคนละแบบ ใครอยากหล่อแบบ สูงยาวเขาดีก็ต้องพี่เดือนนะครับใครอยากหล่อแบบจ้ำม่ำน่ารักตะมุตะมิก็ต้องน้องดาวนะครับผม <laughs> ไม่ห้ามพูดว่าอ้วนนะต้องเรียกว่าจ้ำม่ำ สวัสดีครับสวัสดีแม่ปีทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้
มาดิดิ
เราก็จะไปทำภารกิจครับ
หามึง
ไป ไปทำงานครับวันนี้
หา
น้องดาวกับพี่เดือนนะครับจะไปทำงานแทนแม่แป้งกับน้องจันเจ้านะครับ มาดูกันครับแม่แม่ดูหน้าน้องดาวกัน ตุยนุยไหมครับตุยนุยไหม เออวันนี้มีกล้วยมาด้วยมีกล้วยมาด้วยครับ ดูครับความหล่อ
ไม่ใช่หนวดไปทางใด
ไม่รู้ว่าย้อนแสงไหมเดี๋ยวไปปรับเอานะครับ อาบน้ำสบายใจเฉิมเลย น้องดาว
น้ำเย็นเย็น
มีรอบสองของวันแล้วนะครับอันนี้สายๆรอบที่สองแล้ว มีเช้าสายบ่ายเย็น
แล้วมึง
<laughs>
สร้างขึ้นมาน้ำน้ำแต่เขาพอง
ช้างอาบน้ำบ่อยแต่พ่ออาบน้ำไม่ค่อยบ่อยครับ
เอา ไม่เห็นดอกมันดับไปน้ำถัง
ดูพี่ชายเราใหญ่เรายืนกินจน
ย่อยเด้อพญายเลิศเลย
<laughs> กินเยอะมากพี่ชายใหญ่วันนี้ ชายใหญ่กับชายกลางครับไปทำงานครับวันนี้
มาเกียร์ดาวเอิ้งสิเกียร์เดือนนี่ยังได้อยู่
เอาเอานั่งทำไมยกขาหน้าอย่างนั้นเอาเข่านะ ดะ
ลุก
เอาอ้วนลุกอ้วนลุกเออ กว่าจะลุกได้ตั้งหลักดีๆตั้งหลักดีๆ
ลุก
เออลุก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 เออ
เอา
ลุกแล้วครับลุกแล้ว ต้องหันมาเลย
เอา เอง
นี่ครับ
เอง
อาบน้ำครับอาบน้ำครับ อาบน้ำแล้วก็จะใส่แยงนะครับผม ขาที่ห้าออกมาเดินเล่นครับวันนี้ ปึ๊บ เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปใช้แยงกันก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับ ตอนนี้ครับพี่กับน้องพร้อมแล้วแต่หญิงเล็ก กระวนกระวายแล้วหญิงเล็ก ตอนนี้พี่กับน้องมารายงานตัวให้แม่สีก่อนไป ทำงานนะครับ
มารายงานตัวแล้วค่ะสองพี่น้อง มารายงานตัวแล้วนะคะ ครับก่อนเร็วก่อนไปทำงานครับถ้าออกงานสามตัวก็เป็นตะมึงที่ได้ละสูง ครับ หลงมันจะเป็นตายเลยอยากไปน้ำนอง
เออ
หลงมันจะเป็นตายเลยอยากไปน้ำนอง
ดูพี่หลงดูพี่หลง
ไปไปไปหน่อยท้องร้อยไปซื้อกิโลน้องน้ำฝนให้บางหันติดน่ะ
ไปแล้วครับ
มาเก็บปลายทาง
ไปแล้วครับไปแล้วเดี๋ยวเราจะไปข้างหน้านะครับ เราจะออกหน้าไปก่อนนะครับ
ว่าในทางแล้ว ว่าหน่อยบอกว่าไม่เก็บปลายทางไป
มาแล้วครับออกมาแล้วออกมาแล้ว ออกมาแล้วจ้าพี่น้อง สุดหล่อของเรานะครับ เดี๋ยวผมจะซูมเอานะครับแม่แม่ เราไม่อยากอยู่ใกล้พี่เดือนครับเดี๋ยวตื่นดูโอ้วันนี้พี่เดือนนำหน้าน้องดาวเลยนะครับ โอ้โห สูงสูงมาก สูงใหญ่มากนะครับพี่เดือน น้องดาวเป็นป้อมๆไปเลย ยืนใกล้พี่เดือน ดูความหล่อครับความหล่อ ใส่แยงไว้ขนอากาศนะไม่ใช่คนคนครับ ไม่ได้ให้คนนั่งนะครับแม่แม่เผื่อแม่แม่ว่าจะให้ น้องดาวกับพี่เดือนให้คนนั่งเหรอไม่ได้ให้นั่งนะครับไม่ได้ให้นั่งเลยแต่เราใส่ไว้ ของพี่เดือนเนี่ยใส่เพื่อฝึกนะครับฝึกเขาเรียกว่าให้ ฝึกให้จำความหลังได้เนาะแต่ก่อนพี่เดือนก็ใส่นะครับแต่น้องดาวเนี่ยฝึกเพื่อให้ชินนะครับในอนาคต ก็จะมีคนนั่งแน่นอนนะครับแต่ว่าก็ต้องโตก่อนเด้อ ตอนนี้ยังไม่โต <laughs> แค่ตัวโตเฉยๆนะครับ เดี๋ยวเราซูมไปอีก เดินหล่อๆไปครับ พี่เดือนตอนนี้คลิปก็จะเห็นพี่เดือนบ่อยแล้วจุใจไหมครับแม่แม่ซี แม่ซีบางคนบางท่านเนาะถามนะครับพี่เดือนไปไหนพี่เดือนไปไหนเนาะทำไมไม่เอาพี่เดือนมาถ่ายด้วย ตอนนี้จุใจยังเบื่อเบื่อพี่เดือนยังครับเพราะว่าลงคลิปพี่เบื่อพี่เดือนเนี่ย ช่องน้องดาวลงคลิปพี่เดือนคนเดียวเนี่ยอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์เลยนะ <laughs> จุใจหรือยังครับแม่แม่
กาแฟชงสาไหมกาแฟงานกายไปนั่นล่ะ เออ
โอ้โหพี่น้องสุดหล่อ
ปากปาก นมเมียเคยจับพ่อจับเป็นนมสร้าง
อ้าวผิดทางอีกแล้ว โอ้ยเหมือนตอนนี้ เอาเราเราเปลี่ยนไปตามหลังนะครับ เปลี่ยนมาดูน้องดาวนะครับรอบนี้ ตามหลังไกลๆเอานะครับ <laughs> ผิดทางครับ ดูนี่ดูบั้นท้ายพี่เดือนกับน้องดาวอู้ดาวบั้นท้ายใหญ่กว่าพี่เดือนอีกนะ ดูครับ โอ้ย พี่เดือนยังใส่แยงใหม่ๆแยงยังดิ้นแรงอยู่นะครับ เอาน้องดาวแดงแยงนิ่งมากเลย ของพี่เดือนนี่แยงจะดิ้นหน่อยนะครับ เวลาลงน้ำหนัก <laughs> พ่อเลินนั่งแยงแล้ว โอ้โหเท่มากเลยพี่เดือน ดูครับ พ่อเลินนั่งบนแยงแล้วครับ อ๋อ เดือนบอกคือคือพ่อคือเอาอย่างนี้แหละไม่ต้องนั่งคอผมนะ <laughs> นั่งบนแยงเอานั่นแหละ เออยังมีเดินเอียงๆอยู่นะ พี่เดือน ดูครับของน้องดาวแยงจะนิ่งมากเลย สุดยอดนะครับ <laughs> ดูบั้นท้าย แยงพี่เดือนกับน้องดาวเนี่ยก็จะ ใส่กันไม่ได้นะครับแยงช้างของแต่ละตัวนะครับก็จะใส่กันไม่ได้ พี่เดือนกับแม่แป้งเนี่ยใส่ด้วยกันได้อยู่นะครับเพราะว่า ไม่ใช่ว่าพี่เดือนโตกว่าแล้วแยงจะใหญ่กว่านะไม่ใช่นะครับ พี่เดือนแยง เล็กกว่าน้องดาวนะครับเพราะว่าพี่เดือน หลังแหลมนะครับหลังแหลมแต่ส่วนน้องดาว น้องดาวหลังอ้วนนะครับหลังมันกลมมนก็ต้องทำฐานแยงใหญ่ๆนะครับ สรุปคือน้องดาวใช้ฐานแยงใหญ่กว่าพี่เดือน นะครับ ดูความแหลมของแยงนะดูได้นะครับ อืมนะครับ ความหล่อไม่เป็นสองรองกันเลยนะครับสองคนนี้ คนหนึ่งหล่อแบบตุ๊ปุ๊คนหนึ่งหล่อแบบ smart สูงยาวเขาดี <laughs> ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงที่ทำงานแล้ว เท่เท่หล่อเท่ทั้งพี่ทั้งน้องเลย
ไหนกาแฟ
ไปครับไปครับ โอ้โหมุมนี้วิวนี้เท่มากเลยมี มีหอชมวิวให้ข้างหลังด้วย นี่ ดูความสูงห่างกันเยอะนะครับ แต่ความตัน โอ้ยต้องยกให้น้องดาวครับความตันความอ้วนนะ พอทีนี้น้องดาวอ้วน แม่แม่ซีก็จะมองพี่เดือนผอมไปอีกนะครับแต่ความจริงมันก็ไม่ได้ผอมนะครับแม่แม่ก็อยู่ในเกณฑ์ พอใช้ครับใช้ได้ครับไม่ถือว่าอ้วนไม่ผอมนะครับพี่เดือนแต่น้องดาว ถ้าเราเทียบกับน้องดาวก็คือมองดูก็จะเหมือนผอมนั่นแหละครับ <laughs> แต่ความจริงคือน้องดาวเกินเกณฑ์นะครับเกินเกณฑ์ นี่นะครับถึงทางเลี้ยวเข้าแล้ว จอวงเดือน สุดล้อ โอ้โหเตะเลยเตะต้นไผ่เลย เป็นที่เรียบร้อย ถึงแล้วถึงแล้ว โอ้ความหล่อโอ้มุมนี้สวยมากโอ้ สวยมากสวยมาก ก็เหมือนกับคลิปที่อธิบายคลิปพ่อเลินไว้นะครับเรื่องทำไมต้องเอาโซ่พาดคอน้องไว้นะครับก็เป็นช้างที่เราฝึกใหม่หรือทำใหม่ซ้อมใหม่ก็จะมีพาดนะครับ ป้องกันการน้องตื่นนะครับ ถ้าน้องตื่น แล้วมีคนอยู่ข้างใต้เราก็จะได้ตอนน้องวิ่งเราก็รีบวิ่งไปคว้าโซ่มาพันต้นมงต้นไม้ไว้นะครับ ไม่ให้น้องวิ่งไปหาสิ่งของนะครับของมีค่าหรือวิ่งไปหาคนนะครับ แล้วก็จะเป็นระบบ safety ของชาวช้างเรานะครับ ดูความหล่อ ดูครับโอ้โห หล่อเท่ทั้งสองหล่อคนละแบบ ใครอยากหล่อแบบ สูงยาวเขาดีก็ต้องพี่เดือนนะครับใครอยากหล่อแบบจ้ำม่ำน่ารักตะมุตะมิก็ต้องน้องดาวนะครับผม <laughs> ไม่ห้ามพูดว่าอ้วนนะต้องเรียกว่าจ้ำม่ำ นี่ครับดูความหล่อ อ่ะนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องพังจันเจ้า by ปลื้มปอนด้วยนะครับ ตอนนี้พี่ดาวก็โอ้พี่เดือนกับน้องดาวก็ถึงจุดหมายแล้วนะครับ ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย